สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ กับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับ เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่มืดนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับเป็นช่วงของฤดูร้อนนะครับทำให้มืดช้านั่นเองนะครับ เมื่อเวลาจะเข้าสู่หนึ่งทุ่มแล้ว แต่ก็ยังไม่มีความมืดสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวเนาะก็จะ <laughs> มืดๆแล้ว ตอนนี้ก็คือมองไม่เห็นแล้วหกโมงหกโมงครึ่งนี่มืดเริ่มมืดตึกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาชมแปลงตอนะครับ เป็นตอสามเหลี่ยมของเรานะครับ ตอนนี้ก็โตขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็ดูแล้วจะเยอะเกินนะครับ ก็มีล้มๆบ้างนะครับ เพราะว่าดูแลไม่ทั่วถึงนะฮะวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมว่าเหตุผลที่เราไม่ควรตัดตอตอนเย็นนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวนี้เราไปชมกันนะครับ นี่ผมจะให้ดูนะครับ ตอจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะลักษณะเบิร์นแดดนะครับ โดนแดดเลียนะฮะ นี่ ดูนะครับ ผิวของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะจับดูจะนิ่มๆนะครับ อ่อนๆนะครับ เนี่ย อย่างตอนเนี้ยก็คือแก่แล้วนะ แต่ว่าก็ยังเป็นอยู่นะครับ ก็คือโดนแดดแรงเกินนะครับ ก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันเยอะนะครับ นี่นะครับ เราก็เลยยังไม่ต้องไปตัดนะครับ ตอนเย็นก็คือปล่อยไว้ก่อนนะครับ ปล่อยไว้ก่อน ใจเย็นๆ เนี่ย อย่างนี้ก็คือตัดได้แล้ว แต่ว่าพอโดนแดดเลียปุ๊บ ก็ทำให้เป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเราจะตัดต่อนะครับ จะตัดต่อก็รออีกสักหน่อย อดใจอีกสักนิดนะครับ รอให้ถึงช่วงเช้านะครับ เป็นเวลาประมาณหกโมงขึ้นไปนะครับ ถึงประมาณสักสิบโมงนะครับ เป็นเวลาที่เหมาะสมในการตัดต่อไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะฮะ นี่ขนาดตอแก่ๆนะฮะ ยังเป็นนะฮะ แดดเลียหมดนะครับ ก็คือรอก่อนเนาะ อดใจรอวันใหม่ แล้วเราจะเห็นธรรมชาติสรรสร้างสร้างสรรค์มาทำให้ตอเราเขียวชอุ่ม แล้วก็เต่งตึงนะครับ นี่ดู นิ่มเลยนะครับ อุ๊ย น้ำแทง โอเคนะครับ วันนี้ก็พามาดูการที่เราไม่ควรตัดตอตอนเย็นนะครับ ถ้าจะตัดก็ตัดสักช่วงเช้านะครับ จริงๆตอก็แก่เยอะแล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกผมกำลังจะคว้ากรรไกรมาตัดต่อช่วงเย็นนะครับ แต่ก็เป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็คือตัดไม่ได้ รอยแดดเพียบเลยนะฮะ แดดเลีย โอเค วันพรุ่งนี้ก็จะมาถ่ายอีกทีตอนเช้าเนาะ จะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมว่า ไอ้ตอตอนเช้ากับตอตอนเย็นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย เราเห็นแล้วตอนเย็นตอนเนี้ยก็คือเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูพรุ่งนี้เช้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวให้ดูพรุ่งนี้เช้าว่าจะเต่งตึงแค่ไหนเขียวแค่ไหนเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ก็รอชมนะครับอย่าเพิ่งออกจากคลิปไปไหนกัน เดี๋ยวผมจะเดินให้ชมตอที่โดนแดดเลียกันก่อน นี่ นี่นะครับ นี่ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ อรุณสวัสดิ์กับเช้าวันใหม่นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้านะครับประมาณ แปดโมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็พาทุกท่านมาชมต่อเนาะ หลังจากที่เราทำคลิปไปเมื่อวานนะครับ ถ่ายถ่ายวิดีโอเนาะ เมื่อวานก็จะมี แดดเลียนะต่อตอนนี้เลยถ้าเราจำไม่ผิด วันนี้ดูนะครับหายไปแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่ดูใกล้ๆ แต่ละตอ ไม่มีไอ้รอยขาวๆแล้วนะครับ ดูนี่อย่างตอนนี้ที่เราจับนุ่มๆวันนี้โหแน่นๆนะฮะแข็งปังนะฮะ พร้อมตัดนะครับผมก็นี่มีกรรไกรตัดตอมาละ เดี๋ยวก็จะไล่ตัดนะครับจะไล่ตัดเด็กๆสักหน่อยนึงนะฮะ เยอะด้วยตัดวันละนิดละหน่อยนะครับ เอาเท่าที่ทำไหวนะครับ วันละนิดละหน่อยเนาะตัดไปนะครับ ผมก็จะตัดประมาณวันนึงก็ประมาณแถวนึงนะมันมีหลายแถวด้วยของผม แล้วก็มีถุงดำต่อถุงดำอีกตัดกันเพลินๆนะครับ ตัดตรงนู้นเสร็จตรงนี้แก่อะไรอย่างนี้ก็แทบทำไม่ทันนะครับ ต้องมีผู้ช่วยเนาะ นี่ดูต่อแก่เยอะนะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดก่อนแล้วผมก็ จะให้เพื่อนๆมาดูอีกทีว่าตอนที่เราตัดมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับสวยแค่ไหนเนาะ ดูกันยาวๆเลยนะครับตอนแรกก็ว่าจะ ทำแค่ให้ดูว่าทำไมไม่ควรตัดตอนตอนเย็นเดี๋ยวตัดให้ดูด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ตัดให้ดูผมจะตัดแล้วก็เก็บมาให้ดูว่าตอนที่เราตัดเป็นยังไงเนาะเพราะว่า ถ่ายตอนตัดไม่ได้นะครับไม่มีผู้ช่วยถ่ายนะครับ ไม่มีคนผู้ช่วยถ่ายถ่ายอยู่คนเดียวเดี๋ยวตัดเอง <laughs> ถ่ายเองด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันอีกสักครู่ครับ ตอนนี้นะครับผมก็ตัดตอเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมตอที่เราตัดกันนะครับ นี่ มาดูอันแรกนะครับ นี่ เด็ดเข้าเนี่ยประมาณนี้มีรอยด้วยนะครับ นิดๆหน่อยๆนะ ดูนะครับ นี่ความหนา ใหญ่ๆอวบๆนะครับ เบี้ยวๆก็มีนะครับนี่ มันจะโค้งๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าเรามองเผินๆก็อาจจะไม่เห็น นี่ดูความหนาของเขา เออกล้องเบลอร์นะครับ นี่ นี่นะครับ ยาวด้วย น่าจะ สิบสามนิ้วครับ นี่ดูอย่างนี้นะครับ อันนี้ เหมือนเนื้อเขาจะไม่ค่อยเท่ากันตรงกลางจะเหมือนเล็กๆเนี่ยตรงนี้ครับ เหมือนจะเว้าเข้ามาหน่อยนึงนะฮะ เดี๋ยวจะบอกว่าสวนกัปตันทำตอสวยจังนะครับ <laughs> มีไม่สวยก็มีนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่อย่างสวยๆก็อย่างนี้ สวยๆ นี่ครับ สวยๆ นี่ดูเล็กๆ เล็กๆก็มีไม่สวยนะครับ ผมก็ไม่ได้ตัดนะครับ <laughs> ตัดเฉพาะของสวย เหมือนเราเลือกได้แล้วนะครับ มันมีเยอะจนเราเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน เราก็เลือกเฉพาะสวยๆ ตอนที่เราเลือกไม่ได้แล้วก็ ต้องทำใจ ต้องพยายามทำเพิ่มเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เลือกได้เองนะครับ นี่ ไม่สวยแบบนี้ เบ้าอย่างนี้ผมก็ทำพันธุ์นะครับ ไม่ได้เอาไปครับ ดูต่อเขาเบ้าเข้าไป เหมือนโดนแมลงมากินตอนเด็กนะครับ นี่โค้งๆก็มีนะครับ <laughs> โค้งๆพญานาคนะครับ นี่ ก็คืออันนี้ก็คือหนึ่งตัดทำพันธุ์สองตัดทิ้งนะครับ จริงๆถ้าคนมีน้อยก็เน้นทำพันธุ์อันนี้ก็คือทำพันธุ์ได้แล้วอย่าไปทิ้งนะครับ ทำพันธุ์ได้หมดนะครับ เอาตอสั้นๆ ตอยาวๆ ตอไม่สวย ตออะไรอย่างนี้ ตอเป็นโรคนี้มาทำพันธุ์ได้หมดเลยนะครับ ขออย่างเดียวคือเน้นพื้นที่ที่เป็นที่โล่งแจ้งมีแสงแดด ทั้งวันนะครับ อย่างนี้ แม้ว่าจะตอสั้นๆ ตอไม่สวย ตอขี้เหร่ ตอเป็นโรค ตออะไรก็ตามนะครับ มาปลูกในที่ที่มีแสงแดด แรงๆจ้าๆอย่างนี้นะครับ รับรองโตไวพุ่งกระฉูดแน่นอน ให้น้ำให้อาหารเขาดีๆนะครับ แค่รดน้ำอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ แค่ โดนแดดก็คืออาหารของเขาก็คือปุ๋ยชนิดหนึ่งนะครับ แสงแดดนะครับ ทำให้โตไวมากๆนะครับ ดูนะครับ ตอโดนแดดจะแบบใหญ่อวบนะครับ แต่ถ้าตอที่แบบไม่ค่อยโดนแดดอยู่ในร่ม เขาจะ เนื้อจะไม่กว้าง แต่ว่าอาจจะตรงสวยก็จริง แต่ว่าเนื้อไม่กว้างครับ บางอันก็จะสั้นไปเลยนะครับ ถ้ามัน ถ้าเขาไม่ยาวเขาก็จะสั้นนะครับ แต่ถ้าเขายาวดีแล้วก็ แบบตรงสวยอะไรนี้ก็สวยไปเลย แต่เนื้อเขาก็จะไม่ได้กว้างเท่าแดดร้อยนะครับ แดดร้อยเขาจะเนื้อกว้างเนื้อใหญ่ เพราะว่าโดนแดดเยอะนั่นเองนะครับ โอเค วันนี้ก็พามาชม ตอที่เราตัดเนาะ เพียงเท่านี้ก่อน วันนี้ก็ได้พูดคุยเนาะเรื่องการตัดตอทำไมผมไม่ตัดตอนเย็น ตอนเย็นก็คือด้วยเราเลี้ยงแดดอย่างนี้นะ แต่ถ้า เราทำแบบเลี้ยงแบบแดดสแลนนะครับ กลางสแลนก็คือแสงเขาจะน้อยก็จริง แต่ว่า ก็คือข้อดีก็คือตอไม่เบิร์นแดดอย่างที่ผมถ่ายไปนะ คือตัดอยากตัดตอนไหนก็ได้หมดตอนนั้นอันนั้นนะ <laughs> แต่คืออาจจะตอเขาอาจจะแบบ เนื้ออาจจะไม่กว้างมาก แต่อาจจะตรงเรียวสวยนะครับ หรือบางทีก็ถ้ามีข้อเสียเลยก็คืออาจจะสั้นไปเลยนะฮะสั้น ขึ้นอยู่กับไซส์ไอ้ตอที่เรามาทำพันธุ์ด้วยนะครับ ถ้าตอที่เรามาทำพันธุ์เป็นตอยาวๆเขาก็จะส่งลูกยาวนะครับ แต่ถ้าตอสั้นๆนะครับ เอามาทำพันธุ์ ถ้าเลี้ยงสแลนก็อาจจะส่งลูกสั้น แต่ถ้าเลี้ยงแดดร้อย ส่งลูกยาวนะครับ ส่งลูกยาว เพราะว่าเหมือน แดดมันเขาเรียกว่าอะไรสร้างสิ่งที่มีชีวิตเนาะ มีแสงแดด ถ้าเกิดลองไม่มีแสงแดดไม่มีแสงอาทิตย์เนาะสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ก็คง สูญสลายเหลือเพียงภาพความทรงจำนะครับ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย